สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel คลิปนี้เสนอตอน รูปปั้นผี หลังจากที่นพดลได้อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ ว่ามีบ้านเรือนไทยของขุนนางสมัยปลายอยุธยาต้องการจะขาย และผู้จะขายนั้นก็คือทายาทคนปัจจุบันของท่านเจ้าของเรือนนั่นเอง เพราะเป็นคนที่ชอบสะสมของโบราณอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตู้โบราณเตียงนอนโบราณ ตลอดจนของใช้ในครัวที่เป็นของโบราณ นพดลจะกวาดเก็บซื้อหมดหากไปเจอเจอ และยิ่งกับเรือนไทยอีกด้วย จึงเป็นที่ต้องการของนพดลอย่างมากเพราะเขามั่นใจเหลือเกินว่า นอกจากเรือนไทยหลังใหญ่ๆแล้ว ภายในเรือนไทยก็ต้องมีทรัพย์สินที่เป็นของโบราณอีกมากมาย และด้วยเหตุอันนี้เอง นพดลจึงชวนวรนุชภรรยาสาวสวยของเขา ที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่ถึงปีนั่งรถมาที่จังหวัดอยุธยากับเขา เพราะว่านุชไม่เหมือนกับดลผู้เป็นสามี หล่อนไม่เคยนิยมชมชอบสิ่งของโบราณทุกชนิด แม้ที่อยู่ภายในบ้านหล่อนก็ยังกลัว จนบางครั้งไม่กล้าจะเดินเข้าไปใกล้ เมื่อถูกดลผู้เป็นสามีชวนให้นั่งรถมาเป็นเพื่อนเพื่อดูบ้านเรือนไทยที่อยุธยานุชจึงชวนพรมาเป็นเพื่อนด้วยดลยังคงขับรถตรงไปยังจังหวัดอยุธยา ด้วยสีหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ตรงกันข้ามกับนุชและสุดาพรที่มีแต่ความหวั่นกลัว ยิ่งรถเข้าใกล้บ้านเรือนไทยมามากเท่าไหร่ใจของนุชกับพรก็ยิ่งหวาดหวั่นมากยิ่งขึ้นและก็บอกไม่ถูกด้วยว่าเป็นเพราะเหตุใดทั้งสองจึงมีความรู้สึกเช่นนั้น เอาละสองสาวถึงบ้านเรือนไทยแล้วครับ เชิญก้าวลงมาจากรถและชมบ้านเรือนไทยกันได้แล้ว เสียงของดลนั้นสดใส ขณะที่รถเก๋งของเขาจอดสนิทอยู่ที่หน้าเรือนไทยหลังใหญ่ แล้วจากนั้นเขาก็ก้าวลงจากรถและเดินไปรอบๆบริเวณบ้านเรือนไทยที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์น้อยใหญ่ซึ่งมองดูคลึ้มและร่มเย็น ยายนุชเราจะไม่ลงจากรถหรือจ๊ะ สุดาพรถามเสียงสั่นๆหลังจากที่ดลได้หายไปในบ้านเรือนไทยพร้อมกับชายชราคนหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลบ้านเรือนไทย ไม่ละ ฉันว่าจะนั่งรออยู่ในรถนี่แหละดีแล้ว ไม่รู้ว่าภายในบ้านเรือนไทยนั้นจะมีอะไรน่ากลัวอีกก็ไม่รู้ ขนาดภายนอกยังวังเวงขนลุกซะขนาดนี้ สุดาพรหรือว่าพรพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของนุช แต่แล้วจู่ๆนุชก็เกิดปวดท้องขึ้นมา หล่อนจึงหันหน้ามาชวนสุดาพรให้ลงไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกัน สุดาพรเองก็ไม่อยากจะลงจากรถสักเท่าไหร่นัก เพราะยังหวาดกลัวกับบรรยากาศวังเวงของบ้านเรือนไทย แต่ด้วยเห็นกับเพื่อนที่แสนดีอย่างวรนุช สุดาพรจึงจำใจก้าวลงจากรถและเดินไปยังห้องน้ำด้านหลังของเรือนไทย ถึงห้องน้ำแล้วยายนุช เชิญเข้าไปทำธุระเลยนะ ฉันจะยืนรออยู่ตรงหน้าห้องน้ำนี่แหละ สุดาพรได้เอ่ยปากบอกกับวรนุช วรนุชหายเข้าไปในห้องน้ำชั่วครู่ จากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของวรนุชดังขึ้น พร้อมกับร่างของวรนุชที่วิ่งออกมาจากห้องน้ำคล้ายจะวิ่งหนีใครสักคนหนึ่งออกมา ยายนุชมีอะไรเหรอ แล้วทำไมต้องร้องเอะอะโวยวายซะดังลั่นขนาดนั้น สุดาพรถามอย่างตกใจ แต่วรนุชก็ไม่ตอบ แต่รีบดึงข้อมือของสุดาพรให้ก้าวออกมาจากห้องน้ำโดยเร็ว มีอะไรเหรอยายนุช ทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะ สุดาพรถามขณะที่ก้าวเดินหนีไกลออกมาจากห้องน้ำมากแล้ว พร เราไปหาคุณดลกันเถอะ แล้วฉันจะเล่าให้ฟังพร้อมๆกันทุกคนเลย วรนุชบอกเสียงสั่นๆ ใบหน้างามดูซีดเซียว สุดาพรเองก็ไม่อยากจะขัดใจต่อเพื่อนรัก เมื่อยังตกอยู่ในอาการที่หวาดกลัว และต้องการจะไปพบนพดลผู้เป็นสามี สุดาพรก็เลยตามใจ ทั้งสองสาวจึงพากันก้าวเข้ามาภายในบ้านเรือนไทย อ้าวนุช ไหนคุณบอกว่าไม่กล้าขึ้นมาบนบ้านเรือนไทยไง นพดลหันมาถามภรรยาของเขาด้วยเสียงอ่อนโยน คุณดลคะ นุชกลัวค่ะ คุณอย่าคิดซื้อบ้านเรือนไทยหลังนี้เลยนะคะ ที่นี่มันน่ากลัวเกินกว่ามนุษย์อย่างเราจะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของนะคะ วรนุชบอกด้วยเสียงสั่นๆ มีอะไรเหรอครับคุณ ชายชราผู้ทำหน้าที่ดูแลบ้านเรือนไทยหันหน้ามาถามด้วยเสียงเยือกเย็นและยานคางชวนขนลุก แต่วรนุชกลับคิดไปว่า เสียงที่เยือกเย็นและยานคางของชายชราผู้นี้ ยังไม่น่ากลัวเท่ากับเหตุการณ์ที่หล่อนเพิ่งจะประสบพบเจอมา จากห้องน้ำใต้เรือนไทยเมื่อสักครู่นี้ คุณลุงคะ ที่นี่มีผีค่ะ ผีจริงๆนะคะ วรนุชบอกกับชายชราเสียงสั่นๆนพดลกลับหัวเราะจนตัวงอ อีกแล้วนะนุช เพ้อเจ้ออีกแล้ว ผีสางอะไรที่ไหนกันไม่มีหรอกครับ ผีไม่มีในโลกหรอก นพดลพูดเสียงอ่อนโยนแต่ดวงตาคู่คมของเขากลับฉายแววเด็ดเดี่ยว นุชเจอผีจริงๆนะคะ วรนุชยังคงยืนยัน ตอนที่เธอเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมยายนุช สุดาพรที่ยืนนิ่งเงียบอยู่นานถามขึ้น วรนุชจึงได้แต่พยักหน้าด้วยสีหน้าที่ยังหวาดกลัว สุดาพรจึงพูดต่ออีกว่า มีหน้าเล่าตอนที่เธอเข้าไปในห้องน้ำเธอถึงร้องกรีดออกมา แล้วผีมันหลอกยังไงเหรอ ผีมันหลอกยังไงเหรอคุณ ชายชราถามอีกด้วยสีหน้าและแววตาที่สนใจ มันมีแต่ใบหน้าค่ะลุง ใบหน้าของมันน่ากลัวมากเลยค่ะลอยอยู่ในตุ่มน้ำ เอาละเอาละนุช บางทีการที่ผมพานุชนั่งรถมาไกลๆ นุชอาจจะมีอาการที่แปลกๆขึ้นมาก็ได้ แบบหูตาเกิดฝ้าฟางขึ้นมาน่ะ งั้นก็เอาเป็นว่านุชอยู่กับผมตลอดเวลาจะดีกว่านะ ไม่ว่าผมจะเดินไปทางไหน ก็ให้คุณเดินตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งไง นพดลพูดตัดบท แล้วจึงก้าวเดินเข้าไปประชิดกับร่างของวรนุช จับมือของหล่อนอย่างทนุถนอม แล้วพาก้าวเดินไปทั่วบ้านเรือนไทย โดยที่มีสุดาพรกับชายชราผู้ทำหน้าที่ดูแลเรือนไทยก้าวเดินตามหลังมากับเขาด้วย ภายในเรือนไทยมีสิ่งของที่งดงาม และต้องตาต้องใจแก่นพดลอย่างมากมาย โดยเฉพาะเครื่องประดับที่มีทั้งงานแกะสลักไม้ ศิลปะประดับกระจกและฝังเพชรนิลจินดา อย่างเช่นเตียงนอนโบราณ เก้าอี้ โต๊ะหมู่รับแขก ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนหรูหราวิจิตรการตาเสียยิ่งนัก สมกับความมั่งคั่งของท่านผู้เป็นเจ้าของ ที่ผนังยังมีลายแกะสลักที่เป็นรูปบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาตอนปลาย และรูปใบไม้ดอกม้วนที่โค้งเรียกว่าพันพฤกษา นพดลเดินชมจนเพลิน ตรงข้ามกับวรนุช ที่ความงดงามหรูหราจากเครื่องประดับบนเรือนไทย ไม่สามารถที่จะทำให้หล่อนหายจากอาการหวาดกลัว กับสิ่งที่เพิ่งจะพบเจอมาจากในห้องน้ำได้เลย ที่นี่มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณลุง นพดลพูดตรงกับความคิดของเขา ชายชราจึงยิ้มอย่างอ่อนโยน ยังมีอะไรดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับคุณ ที่ห้องนั้นยังไงครับ ยังสนใจที่จะชมกันอีกไหม ลุงจะได้เปิดให้ชมกันเลย ชายชราเอ่ยปากบอก นพดลตื่นเต้นอยากจะเห็นสิ่งของภายในห้องนั้นอีกห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายเอาไว้ ตรงกันข้ามกับวรนุชและสุดาพร ที่นอกจากจะไม่ปรารถนาเข้าไปดูแล้ว ยังอยากจะกลับกรุงเทพกันเสียเต็มทน แต่ทั้งสองก็ไม่มีใครกล้าขัดใจต่อนพดล จึงได้แต่เก็บความรู้สึกอันนั้นเอาไว้ภายในใจของตัวเอง พอบานประตูห้องโถงใหญ่อีกห้องหนึ่งถูกเปิดออกด้วยมือของชายชรา นพดลก็ยิ่งตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะมีศิลปะการประดับประดาวิจิตรพิสดารมากกว่าห้องอื่นๆ โต๊ะเก้าอี้ทำด้วยไม้ประดับเพชรพลอยบนเพดานมีโคมไฟห้อยระย้างดงามอย่างสุดพรรณนา และสำหรับโคมไฟนั้น นพดลคิดเอาเองว่า น่าจะเป็นทายาทที่คิดประดับตกแต่งเพิ่มเติมขึ้น เพราะในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานั้น ยังไม่มีไฟฟ้าใช้กันเลย แต่ก็ขอยกย่องถึงความคิดอันบรรเจิดของลูกหลานท่านเจ้าของเรือน แต่ที่ชวนตื่นตาตื่นใจอย่างที่สุดก็คือ หุ่นปั้นต่างๆอีกมากมายในห้องโถงนี้เอง มีทั้งรูปปั้นนักรบโบราณที่ยืนตระหง่าน แต่งกายเต็มยศ สวมเสื้อเกราะ ในมือกำดาบแน่นดูน่าเกรงขามมาก แต่ขณะที่นพดลกำลังตื่นตาตื่นใจอยู่กับรูปปั้นนักรบต่างๆ พลันสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นร่างของใครคนหนึ่ง กำลังเดินผ่านหน้าห้องรับแขกไปอย่างช้าๆ และก็กำลังเดินตรงเข้ามาในห้องโถงใหญ่ ที่นพดลและทุกคนกำลังยืนชื่นชมความงดงามของศิลปะ นพดลใช้มือขยี้ดวงตาทั้งสองข้างของเขาเอง ตาของเขาไม่ได้ฝาดไปแน่ๆ และเห็นกันอย่างจะๆ ต่อหน้าต่อตาห่างกันเพียงไม่ถึงสี่ก้าว ชายนั้นรูปร่างสูงใหญ่คล้ายคนโบราณ นุ่งโจงกระเบนสีเทาเก่าๆที่ขาดรุ่งริ่ง แทบไม่มีชิ้นดีเลยก็ว่าได้ บ่งบอกถึงฐานะความเป็นทาสอย่างเด่นชัด เดินในลักษณะลากขา ขณะที่เดินนั้น เศษผ้าจากโจงกระเบนที่หมดอายุหมดสภาพไปแล้ว ยังขาดหล่นปลิวว่อนกระจายตกเรี่ยราดเต็มพื้นห้อง ศีรษะของชายโบราณนั้นก็ดูจะผิดปกติ ผมยุ่งเหยิงเป็นกระเซิง ขณะที่นพดลกำลังจ้องมองรูปร่าง รูปพรรณสันฐานของชายโบราณคนนั้น พลันเสียงของวรนุชก็กรีดขึ้นมาอย่างตกใจ ใช่ ใช่มันจริงๆด้วย นุชจำหน้าของมันได้ ใบหน้าของมันนี่แหละค่ะ ที่ลอยอยู่ในตุ่มน้ำในห้องน้ำค่ะ สิ้นเสียงของวรนุช ร่างของชายโบราณก็เดินหายวับไปในผนังห้อง นพดลและทุกๆคนต่างยืนตัวแข็งทื่อ สายตาของนพดลกับชายชราผู้ดูแลเรือนไทย ต่างก็หันมาประสานกันทันที แต่ต่างแววตากัน แววตาของนพดลเต็มล้นไปด้วยคำถาม แววตาของชายชราเต็มเปี่ยมไปด้วยความเกรงอกเกรงใจ เราออกไปคุยกันนอกเรือนดีกว่านะคุณ ชายชรามองหน้าอย่างเกรงใจ นพดลและทุกๆคนจึงพยักหน้าเห็นด้วย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะก้าวพ้นออกจากห้องโถงนั้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นภายในห้อง ทุกคนจึงหยุดชะงักแล้วมองตามเสียงฝีเท้านั้น ทุกๆคนต่างมองเห็นหลังไวๆเคลื่อนอยู่ แสดงว่าเจ้าของร่างจะต้องอยู่ไม่ไกลจากทุกๆคนแน่ๆ เร็วๆเข้าเจอตัวแล้ว นี่คงจะมีใครเล่นตลกกับพวกเราแกล้งทำเป็นผีมาหลอกนุชและพวกเราแน่ๆนพดลออกความคิดในทันทีทุกคนจึงยิ้มออก ยังไงก็ขอให้เป็นคน อย่าให้เป็นผีสางอะไรเลย แม้แต่วรนุชเองก็ยังอธิษฐานขอให้เป็นเช่นนั้น ทุกคนจึงก้าวเดินตามหลังชายผู้นั้น ที่กำลังเดินลากขาเอื่อยๆช้าๆนำหน้าพวกเขา ก่อนจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ทุกคนก็จับตามองอย่างตาไม่กระพริบ แต่ชายผู้นั้นหายวับไปกับตาได้อย่างไรกันทุกคนต่างหันหน้ามองกันอย่างงงๆ จุดตรงที่ชายแต่งกายโบราณแบบทาสหายวับไป รวมอยู่กับกลุ่มรูปปั้นที่ทำด้วยทองแดงในชุดนักรบโบราณยืนตระหง่านอยู่มากมาย ทุกคนพยายามกวาดสายตามองไปที่รูปปั้นนั้น รูปปั้นนักรบโบราณสวมเสื้อเกราะสวมหมวกบนศีรษะ มือถือดาบ ยายนุชนั่นไง ไอ้หัวขโมยที่ปลอมมาเป็นผีมันอยู่กับรูปปั้นนักรบคนนั้นไง สุดาพรเอ่ยบอกพลางชี้นิ้วมือไปยังรูปปั้นที่ยืนหันหลังให้กับทุกๆคน ผิดกับรูปปั้นอื่นๆที่หันหน้ามาทางทุกๆคน ไม่รอช้าทุกคนถลันเข้าไปหารูปปั้นนั้นเพราะคิดว่าน่าจะเป็นหัวขโมย นพดลจึงจับบ่ารูปปั้นนั้นให้หันมาทางทุกคน ใช่มันจริงๆด้วย มันที่ลอยใบหน้าอยู่ในตุ่มในห้องน้ำวรนุชกรีดเสียงร้องออกมาอย่างตกใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วทุกคนก็ต้องตกใจหวาดกลัวถึงขีดสุด เพราะรูปปั้นที่ถูกนพดลจับหันมานั้น ยืนเป็นสง่าทะมึงทึงต่อหน้าทุกคน ใบหน้าของรูปปั้นโลหะรูปนั้นน่ากลัวมาก ปากกว้างอ้าแสยะของรูปปั้นนั้นเผยให้เห็นฟันซี่ดำซีกโตๆดวงตาถลนทะลุออกมานอกเบ้า มองมายังทุกคนด้วยแววตาที่อาฆาตแค้น แก้มตอบเหี่ยวย่น คางห้อยร่องแก้มหน้าเกลียดหน้าขยะแขยง ตามแขนขาเล็กบอบบางเหมือนหนังหุ้มกระดูก ในมือไม่ได้ถือดาบเช่นรูปปั้นอื่นๆ ก็แน่ละ รูปปั้นนี้มันเป็นเพียงทาส ทุกคนเซผงะถอยหลังออกมาด้วยความตกใจ วรนุชเองก็กอดนพดลไว้จนแน่น ส่วนสุดาพรเองก็ไม่ห่างจากชายชาราผู้ดูแลเรือนไทย แล้วครู่ต่อมาเสียงฝีเท้าของทุกคนก็ต่างพากันวิ่งกลูออกจากบ้าน ด้วยสัญชาตญาณความรักตัวกลัวตายของทุกๆคน ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่ใกล้ตายแล้วอย่างชายชาราผู้ดูแลเรือนไทย ลุงไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเรือนไทยหลังนี้ ชายชราพูดขณะที่นั่งหอบอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่หน้าเรือนไทย คุณลุงดูแลเรือนไทยหลังนี้มานานหรือยังครับ นพดลเอ่ยถาม ก็นานพอสมควรแหละพ่อหนุ่ม ลุงดูแลต่อจากบรรพบุรุษของลุงนี่แหละ แต่ลุงก็ไม่เคยได้ยินบรรพบุรุษของลุง จะพูดถึงเรื่องราวหุ่นปั้นทาสนั้นเลย ซ้ำแต่ก่อนหน้านั้น ก็ไม่เคยมีรูปปั้นทาสนั้นอยู่บนเรือนไทยอีกด้วย ไม่รู้ว่ามันโผล่ขึ้นมาได้ยังไง ชายชราบอกตามความเป็นจริง อ้าว แล้วคุณลุงไม่เคยขึ้นมาดูบนเรือนไทยหรือยังไงคะ คุณลุงถึงไม่ทราบว่ามีรูปปั้นทาสอยู่บนนั้นด้วย สุดาพรเอ่ยถาม อันที่จริงแล้วห้องที่เก็บรูปปั้นนั้น ก็เป็นห้องที่ลูกหลานของท่านเจ้าของเรือนห่วงมาก ไม่ค่อยจะยอมให้ใครเปิดห้องนั้นหรอก แต่เพราะลุงเห็นว่าคุณเป็นคนที่ต้องการจะซื้อเรือนไทย ลุงก็เลยตัดสินใจเปิดให้ดูกัน อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ วรนุชพูดขึ้นมาบ้าง แล้วใช้หางตาเปรยไปยังนพดลอย่างเป็นในๆ และคงเป็นเพราะชายชราเองก็เป็นคนที่ผ่านโลกมามากแล้ว แกจึงเข้าใจในสายตาของวรนุชที่ใช้มองนพดลเป็นอย่างดี เอาล่ะคุณ เมื่อรู้กันจนหมดสิ้นอย่างนี้แล้ว คุณจะเปลี่ยนใจไม่ซื้อเรือนไทยนี้ก็ได้นะ ลุงก็เห็นใจพวกคุณ ชายชราพูดอย่างมีคุณธรรม นพดลหันมายิ้มจางๆให้แก่ชายชรา รู้อย่างนี้แล้วนะครับคุณลุง อย่าว่าแต่จะขายเลยครับ ให้กันฟรีๆยังคิดหนักเลย นพดลพูดตามความคิดในใจของเขา ชายชราก็ส่งเสียงหัวเราะดังออกมา นักเลงดีจริงนะคุณ ลุงก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ ให้กันฟรีๆก็ยังโมโหเลย ซื้อบ้านเรือนไทยแต่มีแถมผีทาสด้วยนะ สิ้นเสียงของชายชรา คราวนี้ก็มีเสียงหัวเราะอย่างขบขันของทุกคนดังขึ้น และนพดลเองก็คงจะเข็ดหลาบไปอีกนานแสนนาน กับของเก่าของแก่ที่เป็นของโบราณ ส่วนวรนุชเองก็คงจะนอนหลับอย่างสบายเสียที เพราะไม่ต้องมาคอยหวาดหวั่นกับสิ่งของโบราณ ที่นพดลไปสรรหาซื้อมาจากสถานที่ต่างๆอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากกันครับ